Pop Me Up มาแล้วค่ะ เดี๋ยวแนะนำทีละท่านอีกหนึ่งครั้งแล้วกันแน่นอนอันนี้เป็นคุณขวัญจากร้าน Pop Me Up พร้อมปรบมือให้ด้วย เดี๋ยวคุณขวัญเนี่ยก็จะมานะคะ สอนพวกเราว่าจะต้องทำอะไรจะต้องเตรียมอะไรกันบ้างกับการทำป๊อปเค้กนะคะ ขอเสียงอ่ะเค้กป๊อปเค้กป๊อปโอเคคล้ายๆแบบว่า pop music อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คนนี้ไม่ต้องแนะนำเลยขอเสียงปรบมือพี่แหนมหน่อย โอ้โหเกรียวกราวมาก เดี๋ยวคนนี้เป็นนักร้องเกาหลีนะคะ หน้าใหม่ไฟแรงเลยขอเสียงปรบมือคุณพราบด้วยคุณพราบ This is our managing director Mister Prab Chakra โอเค แล้วนี้น้องลูกว่าพิจิกาของเรา โอเค เดี๋ยวให้คุณขวัญเริ่มเลยว่า
ได้ค่ะ
ก่อนอื่นทำอะไรกันคะก่อนจะเริ่ม
เอ่อเราต้องมีเค้กกันก่อนคนละหนึ่งก้อน
แน่นอนต้องมีเค้กแต่นิดหนึ่งนะเพื่อความสะอาด เดี๋ยวเราให้ทุกท่านนี่เลย เพื่อความสะอาดในการทำนะคะว่าทุกคนจะทานได้ เดี๋ยวทำเสร็จจะให้แฟนๆช่วยชิม
ค่ะ ได้เลย
เอามาทำความสะอาดกันก่อนนะคะ เช็ดมือกันก่อนเลย นี่เพื่อความสะอาดปลอดภัยนะคะของพวกเราทุกคน เดี๋ยวจะให้ชิมกันด้วยนะ ใครอยากได้นะคะ อันที่พี่แหนมทำหรือน้องลูกว่าทำเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลองชิมดู โอเค คุณขวัญเราล้างมือมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วง
ค่ะล้างล้างเรียบร้อยแล้วใช่โอเคก็คือเหมือนกับส่วนใหญ่นะคะเค้กป๊อปคือเราจะเริ่มจากเค้กอะค่ะเป็นแบบช็อกโกแลตเค้ก butter cake เค้กสตรอเบอรี่อะไรก็ได้นะคะแล้วก็เอามาปั้นให้เป็นก้อนค่ะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราก็คือจะมาปั้นวงกลมกันแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อรวบรัดตัดตอนใช่ไหมคะแล้วก็ง่ายหน่อยก็คือเดี๋ยวจะเริ่ม step แรกให้ดูแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวให้คุณลูกว่าแล้วก็
คุณราฟนะคะ
คุณพรามแล้วก็พี่แหนมแบบค่อย
ค่อยลองทำกันดู
ใช่เป็นแบบว่าจุ่มสีอันนี้คือที่จุ่มมาให้แล้วอะไรเงี้ยค่ะแบบว่า create สีสันให้มันเพิ่มเติม
อ๋ออันนี้เป็นตัวอย่าง โอเค สมมติว่ากลับไปลองทำเองที่บ้านคือ เอาเค้กมาปุ๊บ มาปั้นปั้นก่อนเป็นก้อนวงกลม
ใช่แบบ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะ ปั้นเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาแบบนี้ เสร็จแล้ว step ต่อไป อ่ะ ปั้นกันก่อนเลยใช่ไหมอ่ะงั้นให้ทั้งสามท่านลองปั้นก่อน เดี๋ยวรบกวนคุณขวัญนิดนึง อ่า
ถ้าปั่นอย่างนี้ไม่เป็นทำยังไงครับ
ถ้าปั้นไม่ได้ เราปั้นเป็นรูปหัวใจ
อ่าก็ได้อ่าโอเคโอเคโอเคได้ครับได้โอ้ยของผมแตกแล้วไหมครับทำยังไงครับ
รูปดาวเออ
ขยับโอเค
ขยับนิดนึงว่าคุณขวัญบอกเทคนิคพิเศษเลยคือเราต้องทำให้มันแน่นนิดนึงใช่ไหมคะ
อ่าโอเคโอเค
ต้องกดกดให้มันแน่นแบบว่าให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนิดนึงอุ้ยทำไมน้องลูกว่าทำเก่งจังเลย แป๊บเดียว
กลัว
อ่ะพอปั้นเสร็จแล้วปั๊บ
ต้องเสียบไม้ใช่ไหมคะ
แจกไม้แจกไม้แจกอุปกรณ์กันมา
แต่เห็นว่าต้องต้องมีแบบวิธีเสียบด้วยใช่ไหมคะ
มีเทคนิคในการเสียบนิดหนึ่ง เอาไม้ไปจุ่มใน white chocolate ของเรา
Thank you.
ปั๊บ
นี้
เหมือนเป็นกาว
เนี่ยเหรอ
เสียบเลย
อันนี้กาว
ให้เหมือนว่ามันเป็นกาวใช่ค่ะ
โอ๊ย เสียบแล้วแตก
อันนี้เด็กๆดูบอกกาวลาเท็กซ์หรือเปล่า
ประมาณนั้นเป็น edible
เดี๋ยวกลับไปบ้านหากาวลาเท็กซ์
edible glue
ชิมได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะเป็น white chocolate อร่อยค่ะ
ได้อร่อยอร่อยเลยครับ
อร่อยไหมอ่ะพอเสียบไปปุ๊บเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวรอคุณปราบนิดนึง
ปล่อยให้แห้งอะนะคะตรงนี้มันจะได้ติดแน่น
เหมือนเป็นกาวคือเราถ้าทำที่บ้านอาจจะต้องใช้เวลาคือต้องรอให้เขาแห้ง
ใช่
แล้วมันทำมาจากอะไร
ก่อนนิดนึง
อันเค้กค่ะอันนี้เป็นเค้กช็อกโกแลตแล้วก็อันนี้เป็น
เออหมายถึง
white chocolate
สีขาวเป็น white chocolate
เอาไว้ช็อกโกแลต
ใช่ white chocolate ละลายอะค่ะ
ละลายเสร็จแล้วแล้วก็เอามาทำเป็น
ใช่แล้วก็เหมือนปักเอาไว้อ่ะ
รอให้แห้ง
อ่ะสมมุติว่าอันนั้นแห้งแล้วค่ะพี่รู้ว่าลองแบบว่าตักราดเลยก็ได้ค่ะ
อ่ะ
สมมติว่า
ก็ตักราดได้เลย
ได้อันที่แห้งแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แห้งแล้วใช่
อ่ะ
ติดแน่นแล้วปุ๊บก็คือเอามาราด white chocolate นะคะ
โอ้ผมน่าทางจะหยดแล้วเนี่ย
มีกรรมวิธีในการราดไหมคะว่าต้องราดยังไงอะคะคุณขวัญ
จริงๆเราตักเยอะๆค่ะแล้วเหมือนราดทีเดียวแล้วมันจะเนียนเป็นเทคนิคพิเศษ
อ๋อ
อ่ะ
ไปเยอะ
อ๋ออัน
ทีเดียว
เลยนะ
นี้แอบบอกเทคนิค
งี้เลยเหรอ
อ๋อแอบบอกเทคนิคนิดหน่อยค่ะ
นะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานของน้องลูกว่ากันก่อน
ใช่แล้วพี่รู้ว่าก็เหมือนแบบ
เนียนอยู่นะเนียนอยู่
อืม
ใช่เลยเหมือนทิ้งเอาไว้ให้มันหยดหมดแป๊บหนึ่งค่ะ
ทำยังไงนะ ค่ะ
ดีแล้วเดี๋ยวจะได้เลิกเป็นนักร้องนะครับเปิดเบเกอรี่ขาย
จะขายได้ขนาดนั้น
เหนื่อยนะคะ
เออ
ไหมล่ะ
เหนื่อยนะคะเนี่ย
เอาเหรอ
เหนื่อย
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ตัดคู่แข่งแต่เราบอกว่ามันเหนื่อยด้วยนะ
เหนื่อย
ร้องเพลงก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
อ่ะคุณพระคะ
ร้องเพลงก็เหนื่อย
อย่างเงี้ยค่ะ
Okay, so let's see.
อ่าสวยมากครับแม่
ใช่
Great
Next, Mister Prab, would, would you like to try?
ครับ เอาผมอ่ะได้ครับได้ครับ I'll try.
<laughs> Okay.
โอเค
ปกติเคยทำไหมครับคุณบาส
เออบ่อยครับบ่อยครับใช่ครับทุกอาทิตย์นะครับ
บ่อยนะ
ทำเบเกอรี่ทุกอาทิตย์เลย
ไม่ใช่ไปทำที่ร้านของเอ่อ Pop Me Up นะครับ
อ๋อ
นี่
ใช่
โอ
ร้านอร่อยมากนะเค้กนี้เป็นเค้ก
้
favorite ของผมนะครับ
แอบถามคุณพระบอกว่าจริงๆแล้วชอบทำอาหารชอบทำขนมอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ครับเป็น relaxation นะ
อืมอ่าเดี๋ยวผมขอลองบ้าง
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เป็นอีกหนึ่งวิธีที่หลายๆคนเอาไป
โอ้
So it's it's not sick yet.
ไม่เป็นไรครับทำใหม่ทำใหม่
กลูกาวกาวกาวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวเราตักออกมา สงสัยกาวยังไม่แห้งค่ะ
กาวยังไม่แห้งดี เพราะว่าจริงๆ ถ้าเราทำที่บ้านเนี่ย คือจะต้องใช้เวลาในการรอให้เขาแห้งก่อนนิดนึง
ใช่ค่ะแล้วบางทีถ้าเกิดว่าอยู่ในห้องแอร์อย่างเงี้ยค่ะก็จะจะทำได้เร็วกว่าใช่ค่ะ
ก็จะ ได้เร็วขึ้น วันนี้อากาศอาจจะแบบว่าอบอ้าวนิดนึง ก็เลยอาจจะต้องแห้งช้า ของพี่แหนมเราทำได้เนียนเหมือนกันนะเนี่ย
ใช้ได้ค่ะ
แสดงว่าเค้กนี่เค้กนี่ต้องมีแบบ
ออก ออกนอกหน้าไปแล้วนะคุณป๋องใช่ไหม
ปั้นได้
ไม่ใช่คุณป๋องอยู่นู่น
ปั้นได้
แล้วเดี๋ยวแลกแลกกับอันนี้ไปเลย อันนี้อันนี้สวยโอ้ยใช้ได้ค่ะ
อุ้ยทำไมทำเสร็จเร็วจังเลยคะคุณพระ
ได้ครับเอาแค่นี้
แลกกันเลยใช่ไหม
แห้งเร็วมาก
อ่าโอเคเราใช้แบบนี้เลยแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
โอเค
วันนี้เราก็มีแบบว่ามีมีต้องทุกคนต้องทำคนละสองไม้นะคะ
แบบแห้งแล้ว
คนละสองไม้โอเค
ค่ะ
เลือกสีเลยค่ะ วันนี้ขวัญมีเตรียมเอาไว้ให้
มีหลายสีมาก
ห้าสี
โอเค
มี มีมีฝาฝาปิดด้วยนะคะจากสวีทฮาร์ทค่ะโฆษณา
ขอขอขอโชว์สีหน่อย
อ๋อฝาปิดจากสวีทฮาร์ท
ใช่จะได้ไม่เลอะฝุ่นอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องโชว์สีให้คุณผู้ชมได้ดูนิดนึงนะคะเพราะว่าคุณขวัญเตรียมสีมาแบบน่ารักมากเลย
ได้ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ต้องจับข้างๆนะคะ
อันนี้เป็น
เดี๋ยวร้อน
ได้ค่ะ
จับข้างๆมันร้อน
ที่เห็นอุปกรณ์ที่น่ารักน่ารักนี้มาจากร้าน Sweet Heart Bakeware นั่นเอง
จับข้างๆเพราะว่ามันร้อนข้างล่างมันร้อน
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็น white chocolate ผสมสีเหลือง
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นผสมสีม่วง
สีม่วง
มีสีม่วงสีเหลือง
ระวังร้อนนะคะ
จะต้องรอนิดนึงเพราะว่าเราต้องเอาไว้ช็อกโกแลตไปอุ่นนะคะเพื่อให้ละลายเขาจะได้เอามา
ค่ะ อันนี้สีน่ารักมากอันนี้สีน่ารักมาก
ทำสีได้
ครับผม
แล้วอันนี้คือเราก็จะจุ่มหรือว่า
ใช่ก็จุ่มเลยใช่ค่ะ
หรอคะ
ถ้าเกิดว่า ถนัดถนัดถนัดแบบจุ่มลงไปเลยก็ได้ค่ะ หรือว่าจะตักเหมือนเมื่อกี้ก็ได้
ค่ะ ตักก็ได้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาดู
น่าจะสนุก
เทคนิคเทคนิค
ครับได้ครับ
เดี๋ยวพี่แหนมวางก็ได้ค่ะ
ของแต่ละท่าน
แล้วก็
มีเทคนิคอะไรไหมครับ
Any special technique <laughs> you like to share?
อันนี้ไม่มีเทคนิค
จุ่มเลยฮะ
ค่ะ
โอเคจุ่มเลยครับ
จุ่มเลยนะคะ
หนึ่งสองสาม
อันนี้ผมทำมาเป็นเพื่อนสี
คุณพระของเราเลือกสี
ผมมีสีสวยมาก
อันนี้สีสวย น้องลูกว่าเลือกสีเหลืองเลยสดใสมากพี่แหนมของเราเลือกสีม่วงนะ
ค่ะ
วิบวิววิบวิว ยังไงเอ๊ะ
เลือกสีอะไรแฟนๆก็กรี๊ดค่ะจุดนี้
ชอบ
สีไหนแฟนๆก็บอกว่าดี
ชอบอะไรแบบมินเมมินเม
เออ อะไรแบบว่าคิดได้สองมุมตลอด อย่านะ
เนี่ยค่ะ แล้วก็เอามาปักรอให้มันแห้งก็ได้
แล้วก็มาปักก่อนนี่สีของคุณขวัญก็สวย
ใช่
อันนี้ก็สวย
อ่าข้างหน้าจะได้เห็นโอ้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 
สมมติจะทำเองที่บ้านพอจุ่มเสร็จแล้วก็เอามาปักไว้ให้แห้งก่อน
ใช่ค่ะ อ่า อันนี้ทุกคนก็อีกคนละลูกนะคะ
วันนี้จะให้ลองทำคนละสองลูก
ครับ
ในขอผมเปลี่ยนสีได้ไหม
ได้ครับ
แอบแอบเปลี่ยน
ได้
ได้
สี
เลยมีสี
ครับ
ขอเปลี่ยนสี
ส้มด้วยนะคะ
มีสีส้มด้วยนะ
สีส้ม
สีส้มก็มี
สีส้ม
สีฟ้าก็สวย แต่น้องลูกว่าเราดูแบบดูเหมาะมากเลย
สีนี้อะไรสีอะไรนะ
ดูเป็นแบบว่าเอ้ย สาวหวานน่ารักแบบดูทำแล้วประณีตสวย
มันเป็นแค่ภาพเท่านั้นค่ะ
ดูแล้วเหมาะนะ เออดูแล้วเหมาะ พี่ว่าหนูทำแล้วดูดูแบบดูเป็นกุลสตรีดูสวยอะดูทำน้องเขาดูเหมาะกับน้องเขามากเลย
เชื่อค่ะจะพยายามนะคะจะพยายาม
พี่เชื่อนะ เออ ว่าตอนนี้หนุ่มๆเราแบบว่าจุ่มอย่างเดียวจุ่มแล้วหมุน
ใช่ใช่อย่างนั้น <laughs> อันนี้ดู professional มากเลยค่ะท่า เมื่อกี้ม่วง
เมื่อกี้ม่วง คราวนี้ชมพู เอ๊ะ
แล้วก็มาเสียบไว้ที่เดิมค่ะรอให้มันแห้งใช่
ก็เสียบไว้ก่อน ปั๊บรอให้แห้ง
เดี๋ยวเราออก
มีสีส้มเข้ากับสีชุดหนูเลยนะ
ใช่
อืม เดี๋ยวจะได้มาตกแต่งแบบว่ามีท็อปปิ้งใส่กันด้วย
โอเค ตอนนี้เราก็เก็บช็อกโกแลตก่อนนะคะ
ค่ะค่ะ
อ่า การทำแบบว่าเบเกอรี่ที่ดีก็ต้องรักษาเรื่องความสะอาดกันด้วย เราก็มาเก็บอุปกรณ์กันนิดนึง
เก็บอุปกรณ์กันก่อน เสร็จแล้ววันนี้ใช่ไหมคะ เราเป็นแบบว่าเหมือนเวิร์กช็อปสำหรับ Rain Hill เราก็จะลองแบบ edible rain hill
Edible Raider ได้ครับ
<laughs> How can we do it? Yeah ใช่ค่ะ
ได้
ก็คือเป็นแบบเป็น alphabet อะค่ะ ให้ลองให้ลอง
ค่ะ
อันนี้ก็คือจะ skill เหมือนตอนเด็กๆที่เราปั้นดินน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวรบกวนพี่ลูกว่าแจก
นี่เลย เรามีอะไรบ้าง
ดินน้ำมันค่ะ
อะไรคะอันนี้ใช่ไหม
ดินน้ำมันอยู่ในนี้
ใช่แล้วคนละสี
คะ
คือเหมือนได้กลับไปทำแบบตอนเด็กๆที่มีงานปั้นปั้นดินน้ำมันทาสีอะไรอย่างนี้
ตอนเด็กๆ ใช่
วาดรูป
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้เราทำยังไงคะ
เราก็จะใช้ roll นะคะ
ทำให้เขาแบบว่าแบนๆลงมานิดนึง
อันนี้ก็ร้านเดิมนะคะ
มาจากร้าน Sweet Heart Bakeware นั่นเอง
ใช่คือมันมันด้วยกันอะนะคะทำทำเบเกอรี่กับ
ร้านอยู่ตรงไหนคะ ร้านอยู่ตรงไหนคะ
กับอุปกรณ์ละอยู่ตรง
ร้านอยู่ด้านในสุดเลย
หน้าลิฟต์ค่ะ
ตรงไปหน้าลิฟต์หน้าลิฟต์
อ๋อ เดินไปดู
เราจะ roll นะคะ เดี๋ยวผัดกันละกันวันนี้
ครับ
ค่ะ
เอาโคม่านี้
อ่า
โอ
คือ roll แบบ
เค
โรยให้เขาเป็นแผ่นบางๆแบบว่า
อันนี้จริงๆแล้วเขาเรียกว่าฟองดองอะค่ะ มันจะเป็นน้ำตาลเอาไว้สำหรับปั้น
เรียนนี้
โอเคค่ะ
อันนี้เราหาซื้อได้ทั่วไปเลยไหมคุณขวัญหรือว่าเราต้องมาทำก่อน
ใช่ก็คือเหมือนกับหาซื้อตามร้านขาย
อยากให้ดูว่า
เอ่อวัสดุเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ดูทรงแล้วว่าทำเป็นจริงนะน้องลูกว่าเนี่ยเออ
ใช่
ได้นะ ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็เราเอาเหมือนเหมือนเมื่อกี้นี้เมื่อสักครู่นี้เอามาใช้โรลทำให้เขาแบนนิดนึงบางลงมาหน่อย
ใช่ค่ะ
ได้ครับ
อ่ะได้แล้วค่ะเป็นแบน
ใช่แล้ว
แล้วเรามีแม่พิมพ์เป็นเป็นตัวอักษร
ใช่ก็เป็นตัวอักษรของพี่ลูกว่าตัวอะไรนะคะ
เป็นตัว R กับตัว A
อากับ A แล้วกันเนาะ
ตัว A อยู่ไหน
พอเสร็จปุ๊บ เอาแม่พิมพ์แป้นพิมพ์ลงมากดเลย
ผมไม่เคยทำเลยนะเนี่ยในชีวิต
เด็กๆเคยปั้นดินน้ำมันไหมคะ
เคยเคยครับเคย
ประมาณเดียวกัน
คุณขวัญว่าคิดซะว่ากำลังปั้นดินน้ำมันอยู่แต่อันนี้กินได้
ใช่จะเหมือนปั้นดินน้ำมัน
กินได้หมดเลย
ใช่ค่ะ พอไหวเลย
อยากให้มาดูท่าพี่แหนมเหมือนทำโรตีอยู่เบาๆนิดนึง
แล้วคนนี้เรามีทริคยังไงในการเอาออกนะคะน้องขวัญ
อ๋อใช่เราจะใช้ไม้ lollipop เนี่ยแหละค่ะ
อ่ะ
ทิ่มจากข้างบนนะคะ
เอา
แบบเอาเอาด้านอีกด้านหนึ่งอะค่ะด้านบนใช่มันก็จะลงมาเลยมีมีเทคนิคอีกแล้ว
อ๋อโอเคออกมาแล้วง่ายดายเลย
อ่าเรียบร้อย
จะเทคนิคแพรวๆอันนี้ต้องเดี๋ยวนะคะต้องตัวอะไรต่อเอ่ย
I N ใช่
เอาเนี่ย
Rain ใช่ไหม
I N ใช่นี่ I ค่ะ N
โอเคของคุณฟ้าเป็นตัว I กับ N
อี โอเค
ของคุณ I กับ N ของพี่แหนมเรา
H
I
เป็น H กับ I
H I นะ
H I ได้สลับกัน H I
อันนี้ก็ปัก
อันนี้อันนี้ต้อง I N ให้เป็น color
อ่า Rain Hill ใช่ ไหม
R I N
R A
R A I
I N
อ๋อ H I R
H I เออเออ
อ่าฮะนี่มีแบบว่ามีแบ่งมีแบ่งกันนิดนึง
ครับ
แบ่งโซนแบ่งโซน
ครับได้ครับ
จริงจังมากนะนักเรียนสามคนของเราน่ารักมาก
อย่างนี้เลยเหรอปักลงไปเลยนะ
ใช่ค่ะ
กดเลย
กดเลยค่ะ
นักเรียนเราดูดูโอเคไหมคะคุณขวัญ
ได้ค่ะ ใช้ได้เลยทุกคนเคยปั้นดินน้ำมันมาตอนเด็ก
ด้านที่มัน มีด้าน
ๆ อันนี้ก็ใช้ไม้
นี่พี่แหนมเราทำเผื่อคุณขวัญเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อผมทำหมดไป
ได้
ทำเผื่อด้วยเป็นไงสุภาพบุรุษนะทำเผื่อคุณขวัญด้วยเลย
เลยเหรอ
อืม ไม่ได้เลยไม่ได้เลย เราจะบอกว่านี่สาวสวยเรานี่ advance ไปก่อนใครเลยนะนำหน้าหนุ่มๆนะเสร็จเรียบร้อย สวยงามด้วยนะ ตัวหนังสือแบบคมเป๊ะ
แล้วเราต้องรอแห้งนานไหมคะปกติแล้ว
อันอันนี้ใช่ไหมคะน้ำตาลจริงๆแล้วน้ำตาลก็คือใช้ได้เลยอะค่ะแต่ว่าที่ต้องรอแห้งควรจะเป็นอันนี้แต่ว่าอันนี้
ใช่
ปกติถ้าสมมติว่าจะรอแห้งจริงๆเนี่ยเราต้องไปแช่ตู้เย็นไหมคุณขวัญหรือว่าไม่ต้องเลย
จริงๆไม่ต้องแช่ค่ะแต่ว่าแค่อยู่ในห้องแอร์ก็คือโอเคแล้ว
คืออุณหภูมิในในห้องแอร์ปกติ
ใช่แต่ว่า พอพอเวลาทำเสร็จแล้วอะค่ะก็คือแช่ตู้เย็นจะดีกว่า